มาดูกันนะคะ มาดูกันค่ะวิธีตรวจสอบเสียงเพลงเสียงดนตรีมาหน้าโปรไฟล์ Facebook หลักของเรานะคะ แล้วก็มาคำว่า Reels นี่ค่ะ ติ๊กเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็ ปัดลงมานิดนึง ดึงตรงนี้มา ดึงมาข้างหน้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีคำว่าโล่ลำโพงกากบาท ต้องตรวจสอบติ๊กเข้าไป นะคะ คนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้ค่ะนี่ แดงไปหมดเลยค่ะ แดงไปหมดเป็นพลุกระจายไปเลยค่ะ ทำไมต้องเป็นลำโพงแดงเนาะสำหรับบุคคลที่ไม่รู้ไม่ทราบเนาะ ก็คือติดลิขสิทธิ์ค่ะ ลิขสิทธิ์เสียงเพลงเสียงดนตรีนะคะ เราก็นับตั้งแต่วิดีโอแรกหนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือติ๊กเข้าไปอย่างนี้ อ่า กด stop ก่อน มาตรงนี้จุดไข่ปลาสามจุด ข้างล่างสุดมุมขวามือติ๊กเข้าไป และปัดขึ้นไปนะคะ ไปหา ไปหาถังขยะนะคะ ปัดขึ้นไปค่ะ ไปหาลบเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ กดลบออกนะคะทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องเคลียร์ เพราะว่าอยากให้ช่องของเราสะอาด แล้วเวลาเราลงคลิปอะไรไป
ทหารเขมรลงคลิป
ก็ ก็จะมีคนมากดถูกใจ มากดไลค์ กดคอมเมนต์ให้เราเยอะๆค่ะ อันแรกเราลบไปแล้วนะคะ แต่มันยังค้างอยู่ นับนับอันที่สอง ตึ้งเข้าไปค่ะ อ่า จุดไข่ปลาสามจุดมุมขวามือข้างล่างติ๊กเข้าไปนะคะ ทำแบบนี้วนๆซ้ำๆเหมือนเดิมค่ะ จนกว่าจะไปถึงวิดีโอสุดท้าย แล้วก็ลบอีกรอบนะคะ ติ๊กเข้าไปนะคะ แล้วก็ลบ ลบออกแล้วก็จะมีวิดีโอคลิปของคนอื่นเด้งขึ้นมานะคะ แล้วก็กดย้อน กดย้อนเหมือนเดิม อันที่สองแล้วก็มาอันที่สามค่ะ ก็จะทำแบบนี้วนๆซ้ำๆนะคะ จนกลัว จนกว่าเนี่ยจะหายไปนะคะ ลบออกนะคะ อ่า เอาใหม่เริ่มใหม่ รูปภาพก็ไปลงในช่องคุณกำลังจะคิดอะไรอยู่นะคะ แต่ถ้าระบบเชิญให้เรามาสไลด์โชว์กดกากบาทออกค่ะ เพราะว่าเขาจะเอาเพลงมาใส่ให้เราเนาะ แต่ถ้าอยากสไลด์โชว์ก็พูดบรรยายก็ได้ค่ะ บันทึกเสียงของเราได้ ก็สามารถสร้างรายได้กับ Facebook ได้ปกตินะคะ แล้วก็ลบออกอย่างนี้ค่ะ ทำวนไปวนมาซ้ำๆแบบนี้นะคะ อ่า
มันจะไป
มาถึงคลิปไหนแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยว เดี๋ยวแอนพาเพลินจะกดย้อนออกไป พาไปดูหน้าหลัก อ่า หน้าหลักนะ ติ๊กตรงนี้ก่อน ทั้งหมด มาหน้าเฟซแบบนี้ แล้วก็มาเหมือนเดิม คำว่า Reels แล้วก็ มาตรงนี้นะคะ ดึงมา ข้างหน้า แล้วก็คำว่าต้องตรวจสอบติ๊กเข้าไปนะคะ หากท่านเองกลัวว่าจะลืมจดจำไม่ได้ ก็กดแชร์ไว้ดูย้อนหลังและทำตาม เมื่อกี้ลบออกไป สามสี่ วิดีโอคลิปแล้วก็จะเป็นวิดีโอคลิปใหม่เด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ลบเหมือนเดิมเหมือนตั้งแต่ เริ่มแรกนะคะ นี่เยอะเลย เคลียร์หมดทุกอย่างให้มันสะอาดนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะผิด ยิ่งเรามาลบแบบนี้เยอะเยอะๆก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่ ถ้าเราลบเคลียร์สะอาดแล้ว มันจะเป็นหน้าตาแบบไหนอย่างไร มาดูกันนะคะ
เราเป็นแนวไหน
กลับมาดูอีกรอบนะคะ มาที่หน้าโปรไฟล์ของเราเหมือนเดิม เมื่อกี้แอนพาเพลินได้ลบออกหมดแล้วเนาะ ลำโพงกากบาทสีแดงมันเป็นยังไง มาดูที่ Reels ค่ะ อีกรอบหนึ่ง ติ๊กเข้าไป อ่า แล้วก็ปัดตรงนี้ปื๊บใหม่อีกรอบโล่ลำโพงกากบาทต้องตรวจสอบ ติ๊กเข้าไป เมื่อกี้มันแดงไปหมด โอเค ไม่มีคลิป Reels ที่ปิดเสียง ถือว่าช่องของเราสะอาดนะคะ ใช้เสียงเพลงได้ต้องเป็นต้นฉบับนะคะ อย่าเป็นลิขสิทธิ์นะคะ หรือไม่งั้นพูดเอาถ่ายทำเอาสดๆก็ได้ค่ะ